สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งนะคะมาโชว์นะคะมาโชว์ มือด้านขวานะคะ ก็คือดูดวงเส้นลายมือนะคะ คนที่มีกากบาท ตรงกลางฝ่ามือนะคะเขาจะเป็นการถอดรหัสชีวิตนะคะ แล้วก็มีความหมายที่ซ่อนอยู่ในกากบาทดีหรือร้ายนะคะ แฟนคลับนี่ละค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทักทายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ วันนี้พี่กุ้งก็จะมีมาบอกเคล็ดลับแล้วก็แชร์ประสบการณ์จริงสำหรับคนที่มีกากบาทนะคะ ตรงกลางนิ้วมือนะคะ ไม่ว่าซ้ายหรือขวานะคะ แฟนคลับคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอพี่กุ้งตอนนี้ลองโชว์เลยนะคะว่ากากบาทนะคะ ของคนเรานะคะจะเป็นแบบไหนนี่ละค่ะ นี่คือกากบาทนะคะ นี่มือพี่กุ้งนะคะ ของจริงเสียงจริงนะคะ นี่คือกากบาทเห็นไหมคะ ชัดเจนมากเลยนะคะ แฟนคลับนี่กากบาทนะคะ นี่เห็นไหมคะ แฟนคลับให้เห็นใกล้ๆเลยนะคะ กากบาทนะคะ นี่ค่ะ นี่คือกากบาทนะคะ เห็นไหมคะ นี่คืออยู่ตรงกึ่งกลางของฝ่ามือเราเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะมาแชร์บอกต่อนะคะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ ได้รู้ถึงว่า กากบาทนะคะ ที่อยู่บนฝ่ามือเรา เรื่องของโชคชะตานะคะ ดูดวงวันเดือนปีเกิด หรือการดูลายมือก็จะเป็นศาสตร์ที่มีมาแต่สมัยโบราณโดยเฉพาะเรื่องของลายมือนะคะ นั่นสามารถบ่งบอกถึงความร่ำรวยนะคะ หรือความสำเร็จหรือที่ชีวิตของคนนั้นได้เลยนะคะ วันนี้จะมีการทำนายความเชื่อมาฝากกันดูนะคะ ให้กับแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านได้รับฟังกันเลยนะคะ คนไหนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ให้รีบดูเลยนะคะ แฟนคลับว่ามีหรือเปล่านะคะ จะเป็นบุคลิกจะเป็นแบบนี้นะคะ แฟนคลับมีกากบาทนะคะ นี่กากบาทอันนี้ชัดเจนเลยนะคะ ตรงกลางฝ่ามือเราพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ผู้ที่มีเส้นกากบาทนะคะ ตรงฝ่ามือถือว่าเป็น สิ่งที่หายากมากทีเดียวนะคะ คนไหนมีนะคะ น้อยนักที่ใครจะมีกากบาทนะคะ ตรงกลางฝ่ามือนะคะ เคยสงสัยไหมว่านะคะ มีความสำคัญอย่างไร มีผลอย่างไรกับชีวิตของเรานะคะ วันนี้มีการทำนายความหมายของเส้นกากบาทกลางฝ่ามือฝากแฟนคลับเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ คนที่มีเส้นกากบาทนะคะอยู่ตรงกลางฝ่ามือไม่ว่าจะอยู่ที่มือซ้ายหรือมือขวาก็ตามนะคะถ้ามีทั้งสองฝั่งก็ดีมักจะขึ้นลายมือของผู้ที่เป็นมีเหตุมีผลนะคะเป็นคนชอบสั่งสอนชอบแนะนำและเป็นคนชอบแสวงค้นหาความรู้และให้ความคิดเห็นเป็นที่ปรึกษากับทุกๆคนนะคะส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่ในมือของ เจ้าอาวาสนะคะหรือเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์หรือผู้ชำนาญการด้านใดด้านหนึ่งนะคะ นี่ละค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งหนักแน่นและมีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนนะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะค่อนข้างจะพูดตรงไม่อ้อมค้อมนะคะ แต่เป็นคนจริงใจนะคะเป็นคนมีระเบียบวินัยจะทำอะไรก็จะมีหลักยึดหลักการและเมื่ออายุมากนะคะเดินทางไปถึงกากบาทก็จะมีแต่ปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตแต่ก็ผ่านพ้นไปได้อย่างดีนะคะแฟนคลับนี่ล่ะค่ะ กากบาทนะคะคนไหนเห็นชัดเจนไหมคะ กากบาทนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็ คนที่มีกากบาทนะคะระวังนะคะระวังคนที่เขามีกากบาทนะคะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะคนไหนไม่รู้แล้วไปแกล้งใครหรือทำผิดประการใดก็จะโดนลงโทษ เหมือนที่ทำไว้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าบางตำราท่านบอกว่าลายมือกากบาทมีพลังสะท้อนย้อนกลับเร็วและรุนแรงจนรู้สึกได้เลยนะคะว่าคนนั้นจะมี เส้นกากบาทนี้ส่วนใหญ่มักจะเจอประสบการณ์นะคะ แล้วก็เรื่องประมาณว่าปกติแล้วเราไม่ค่อยทำร้ายให้ใครร้ายหรือทำให้ ผู้นั้นนะคะเดือดร้อนนะคะเดือดร้อนก่อนนะคะแต่ถ้าอยู่ดีๆแล้วมีคนมาทำร้ายนะคะหรือใส่ร้ายใครคิดทำเรื่องไม่ดีต่อเราแล้วนะคะเราไม่ผิดเขาคนนั้นจะวิบัติไปเองนะคะอย่างรวดเร็วแบบไม่ต้องรอชาติหน้าให้ฟัง ให้พังต่อหน้าต่อตาเลยก็มีนะคะคนที่มีนะคะ คนที่ใส่ร้ายเราโดยที่เราไม่ผิดเขาจะต้องร้องไห้มาขอขมาขอโทษเลยนะคะทั้งที่เราไม่เคยขอให้เขามาขอโทษเลยนะคะเพราะคนที่มีกากบาทนี้ก็คือถือว่าเป็นคนมีบุญมีวาสนาดีมากๆนะคะแล้วจะเจอแต่คนดีแล้วคนนี้เป็นคนจิตใจดีมีเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้คนนะคะ อย่างเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็แต่ถ้าคนนั้นมีกากบาทแล้วทำผิดขึ้นมาเมื่อใดนะคะ เราจะสะดุดทุกเรื่องนะคะ ไร้ความก้าวหน้า ย่ำอยู่ที่เดิมนะคะ ทั้งการงานการเงินความรักดังนั้น ใครที่มีกากบาทมีบนฝ่ามือ ต้องระวังและระวังใจอย่างมากเลยนะคะ แฟนคลับ นี่นะคะ ใครเห็นชัดเจนไหมคะ นี่คือกากบาทนะคะ นี่ค่ะกากบาทอยู่ตรงกลางเลยนะคะ เส้นของชีวิต เส้นของหัวใจนะคะ ถ้าใครมีแบบพี่กุ้งนะคะ ก็ ลองเข้ามารับฟังนะคะ แล้วก็คนคนนั้นจะเป็นคนมีสติปัญญากล้าคิดกล้าตัดสินใจรู้ว่าเวลาไหนต้องทำอย่างไร รู้จักพลิกแพลงได้ทุกวิกฤตนะคะ แล้วก็คนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางมือเรียกว่าเส้นเหลือเชื่อเส้นหนึ่งของพระเรียกว่าเส้นผลบุญและเวรกรรมที่ จะทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วนะคะ เพราะว่าบางคนที่มีเส้นนี้ยังสามารถระลึกชาติได้ด้วยนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าตนเองต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้คนหลากหลาย บางคนบวชเป็นพระก็ไม่สึกนะคะ บางคนก็ทำหน้าที่เป็นครูสั่งสอนคน บางคนก็ทำหน้าที่ดูแลรักษาก็คือหมอนะคะ รวมไปถึงขั้นหมอดูหรือองค์เทพเราเทวดานะคะ แล้วก็จะเป็นคนจะมีเซนส์นะคะ มีสิ่งลี้ลับนะคะ เป็นคนที่มี sixth sense สังหรณ์นะคะ เป็นเส้นสัมผัสที่6นะคะ มีลางสังหรณ์แม่นยำมากนะคะ มักเป็นเหตุการณ์ล่วงหน้า บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เลยนะคะ หรือฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าอยู่บ่อยๆ บางคนก็จะเจอกับดวงจิตวิญญาณ ภูตผีปีศาจหรือองค์เทพเราเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ลี้ลับนะคะ ก็จะเจอนะคะ หรือบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้นะคะ บางคนก็รู้สึกรับรู้ถึงเรื่องราวลี้ลับอีกทั้งสนใจนะคะ ด้านโหราศาสตร์มากนะคะ แล้วก็สามารถสนใจทางธรรมะและถ้ามี ไปสถานที่ไหนที่อารมณ์ที่สวยงามหรือหุบเขาที่สวยงามก็จะเข้าถึงธรรมะได้ง่ายนะคะ แล้วก็คนคนนั้นก็จะมีเส้นกากบาทฝ่ามือนะคะ ตรงกลางถือว่านะคะ จะมีสิ่งปกปักรักษาคุ้มครองช่วยเหลือนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเทวดาคุ้มครองนะคะ บางคนเนี่ยรอดตายมาหลายรอบโดยรถเกือบชนก็มีนะคะ เอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะคะ หรือ ขับรถนะพังยับเยินนะคะ บางทีก็ไม่เป็นไรนะคะ บางคนต้องเจอกับอุปสรรคมรสุมชีวิต หนทางมืดมนนะคะ หนักหนาสาหัสจนคิดว่าจะนำพาชีวิต ฝ่าปัญหาชีวิตไปได้นะคะอย่างไรนะคะแต่ก็รอดได้ทุกครั้งและก็ผ่านปัญหานั้นจน กลายผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็กลับมามีความคิดทบทวนว่าเอ๊ะเรารอดพ้น ปัญหาทุกอย่างได้อย่างไรก็เพราะว่า เรามีกากบาท ตรงกลางฝ่านิ้วมือนี่ละค่ะแฟนคลับโอ้นะคะ นี่ละค่ะเห็นชัดเจนไหมคะแฟนคลับบางคนนะคะมีกากบาทตรงกลางฝ่ามือมักจะมีปัญหาเรื่องความรักเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคน ช่างสังเกตนะคะและก็เฉลียวฉลาดอีกทั้ง คนคนนั้นก็จะเป็นคนที่อ่อนไหวในเรื่องของความรักมากนะคะแล้วก็ทำให้กลายเป็นคนหวาดระแวงและก็ขี้หึงนะคะอีกทั้งเพราะความฉลาดนั่นล่ะค่ะก็เป็นการสังเกตนะคะจึงนำพานะคะให้สังเกตความประพฤติจับผิดแฟนหรือคนรักทำให้ไม่ไว้วางใจกันและกันและก็สุดท้ายอาจจะต้องเลิกรากันไปนะคะแต่ต้องไม่ใช่เกิดกับทุกๆคนนะคะเป็นบางคนเท่านั้นเพราะว่า คนคนนั้นก็จะมีการปล่อยวางแล้วก็ปรงแล้วก็มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของความรักนั้นน่ะ นะคะแล้วก็อาจกลับมารักกันแล้วก็อาจจะไม่ระหวาดระแวงแล้วก็กลับการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็จะกลับมาเอาใจใส่คนรักแล้วก็มีความสุขในเรื่องของความรักได้เช่นเดียวกันนะคะแฟนคลับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือมักจะแคล้วคลาดอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีศัตรูนะคะเพราะว่าศัตรูก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะแล้วก็ศัตรูนะคะก็จะกลับมาเป็นมิตร อยู่ตลอดนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนมี พระเกศคุ้มครองนะคะนี่แหละค่ะ นะคะนี่คือพี่กุ้งก็พูดให้กับแฟนคลับที่น่ารักได้ดูนี่คือของจริงเลยนะคะคนไหนที่มีแต่ส่วนด้านซ้ายนะคะก็คือด้านซ้ายพี่กุ้งก็จะมีเช่นเดียวกันแต่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะแฟนคลับแต่ว่าถ้าเป็น นิ้วขวาด้านขวาพี่กุ้งเนี่ยชัดเจนมากนะคะกากบาทเห็นไหมคะ นี่ตรงนี้กากบาทนะคะ ถ้าใครมีก็ลองดูนะคะขอคนไหนที่มีกากบาทนะคะผู้นั้นนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คน นะคะแล้วก็ไม่หวังผลตอบแทนจากใครถ้าได้ช่วยเหลือใครแล้วหรือคนที่เรารักแล้วก็ช่วยเต็มที่นะคะแล้วก็จะชี้นำชี้แนะแล้วก็จะพาไปในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วขอให้เรายึดมั่นถือมั่นว่า ขอให้เรามีคติธรรมคิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวให้ดีชีวิตของเราดีแน่นะคะคนไหนมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางนะคะคนคนนั้นก็จะเป็นคนมีบุญมีบารมี นะคะ ก็ จบเรื่องราว นะคะก็ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านถ้าใครได้มีกากบาทแบบพี่กุ้งนะพี่กุ้งก็พอมาศึกษานะคะคนไหนที่มีกากบาทตรงกลางมือเราเนี่ยไม่ว่าซ้ายหรือขวานะคะถ้าใครมีกากบาทก็คือชัดเจนมากนะคะนี่ พี่กุ้งเนี่ยกากบาทชัดเจนมากเลยนะคะแฟนคลับนี่คือเข้าใกล้แฟนคลับเลยนะคะก็ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้ดูเลยนะคะคือกากบาทแบบนี้นะคะ นี่คือเส้นกากบาทนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นศูนย์ของหัวใจเลยนะคะ อันนี้ก็ชีวิตของเรานะคะ นี่กากบาทชัดเจนมากเลยนะคะแฟนคลับคนไหนมีนะคะก็ลองดูนะคะแล้วก็จะมีนิสัยแบบนี้แล้วก็เป็น sixth sense ได้นะคะแล้วก็สัมผัสที่6ได้แล้วก็แม่นยำบางทีเราอาจจะไปต่างจังหวัดหรือไปที่ไหนนะคะบางทีอาจจะมีแวบเป็นคนที่ระลึกได้ระลึกชาติได้เวียนว่ายตายเกิดแต่ว่าสำหรับพี่กุ้งคนคนนี้ก็หมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำแล้วก็ คนเราก็มีเวียนว่ายตายเกิดเนาะแต่ว่าในชาตินี้แล้วก็ภพนี้พี่กุ้งขอเกิดในชาตินี้ชาติเดียวนะคะชาติหน้าพี่กุ้งก็คงจะได้ไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้วก็ได้อยู่ในพระนิพพานนะคะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนะคะเราจะต้องไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกเพราะเป็นการที่อยู่ในโลกของมนุษย์มันช่างโหดร้ายแล้วก็ทรมานนะบางคนอยู่ในโลกของมนุษย์นะคะก็ลำบากนะคะบางคนก็เกิดมามีความสบายเพราะคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันนะคะคนไหนที่เกิดมาลำบากนะคะบางคนเกิดมาก็ตาบอดแขนขาดขาพิการ แล้วก็เป็นโรคทางระบบ สมอง ตัวนี้ก็เป็นนี่ก็เป็นกรรมเก่านะติดตามมาในภพชาตินี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้รับผลแห่งกรรมบางคนเกิดมาก็ ยากจนลำบาก นะคะหาเช้ากินค่ำก็ขอให้อดทนอดกลั้นแล้วก็คนไหนเกิดมาก็ถือว่ารวยมาเลยก็มีก็คือบุญเก่าเขาหนุนนำ เกิดมาในชาตินี้เขาก็ยังมีความสุขในชาติที่เขายังเป็นมนุษย์แต่บางครั้งคนเราหนีเกิดแก่เก็บตายไม่ได้ทุกคนนะคะถ้าเคยมีโอกาสก็หมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำแล้วทุกคนก็จะหลีกเลี่ยงแห่งความทุกข์นะคะแล้วก็จะมีแต่ความสุขไปตลอดกาลนะคะอันนี้พี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดชอบนะคะกดติดตามพี่กุ้งสม่ำเสมอกดกระดิ่งนะคะแล้วก็ให้กำลังใจพี่กุ้งสม่ำเสมอก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะแล้วก็ คราวหน้าพี่กุ้งก็จะมีคลิปดีๆนะคะมาแบ่งปันให้กับแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่าน นะคะขอให้ค่ำคืนนี้สุขกายสุขใจกันทุกท่านนะคะบ๊ายบาย